สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อุษาพาเที่ยวค่ะทริปนี้นะคะ เราออกมากางเต็นท์ที่ป้อมปี่นะคะ อุทยานแห่งชาติเขื่อนเขาแหลมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายค่าผ่านด่านนะคะ ว่าเสียกันคนละเท่าไหร่มั่งนะคะค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
เท่าไหร่นะคะ
ร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ สองร้อยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีรถให้เข็นแบบนี้นะคะ เราก็เอาของใส่รถมานะคะ แล้วก็มาเลือกจุดกางเต็นท์ ว่าเราจะเอาอะไรลงไปใช้บ้างนะคะ ก็ใส่รถมาแล้วก็เข็นไปที่จุดที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะลานกางเต็นท์ด้านบนนะคะ ที่เราเลือกกางอยู่นะคะ เป็นโซนด้านบนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนอื่นๆกันนะคะ ค่ะโซนตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโซนตรงกลางนะคะ ก็จะมีบริเวณกว้างขวางพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูโซนด้านล่างที่ติดวิวเลยค่ะ โซนด้านล่างด้านนี้นะคะ ก็จะมีทางลงเดินลงไปนะคะ ค่ะ ด้านนี้นะคะเพื่อนๆจะนิยมมากางกันมากค่ะ เพราะมองเห็นวิววิวเวิ้งน้ำสวยงามมากเลยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ กับบริเวณด้านล่างนะคะ คนก็จะมานิยมมากางเต็นท์กันตรงนี้เป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าจะเป็นจุดไฮไลท์ แล้วก็เห็นวิว น้ำนะคะ กว้างขวางสวยงามมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งข้าวของอุทยานทานกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เตรียมอาหารมาก็ไปสั่งทานได้ที่นั่นนะคะ ตามไปเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นแผนที่นะคะของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนะคะ เพื่อนๆที่จะหาข้อมูลการท่องเที่ยวนะคะ ก็มาดูแผนที่ตรงนี้ได้ค่ะ ค่ะ ตรงด้านหลังนะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งข้าวกันค่ะ ค่ะ อาหารที่เราสั่งมาแล้วค่ะ นี่นะคะ มีกะเพราหมูไข่ดาวนะคะ แล้วก็หมูกระเทียมไข่ดาว มีน้ำสองขวด แล้วก็มีข้าวเปล่าอีกสองที่นะคะ รวมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ถูกมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีป้ายคำแนะนำนะคะ ก็จะมีจุดชมวิวทิวทัศน์ มีบ้านพักค่ะ แล้วก็มีบริเวณเล่นน้ำ มีลานกางเต็นท์ มีร้านอาหาร มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ แบ่งเป็นหญิงกับชายค่ะ ห้องน้ำหญิงอยู่ด้านนี้นะคะ ห้องน้ำชายอยู่ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปข้ามสะพานแขวนด้านนู้นนะคะ ไปดูฟากนู้นค่ะ ค่ะ ตรงจุดสะพานแขวนนะคะ ก็จะมีโซนของบ้านพักนะคะ ก็จะมีบ้านป้อมปี่สอง บ้านป้อมปี่สามนะคะ อยู่ด้านนู้นค่ะ ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะเราก็จะเป็น เอ่อ เป็นลานกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เป็นลานจอดฮอด้วย ด้านนี้นะคะก็จะเป็นลานจอดฮอนะคะ ค่ะ เต็นท์ของเรานะคะจะกางอยู่ด้านฟากนู้นนะคะ แต่ว่าส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถมากางเต็นท์ได้เหมือนกันค่ะ จะอยู่ติดกับ ลานจอดฮอเลยค่ะ ค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ที่เราเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เป็น เอ่อ ส่วนกลางเต็นท์ของที่ใช้รถเข้ามาจอดได้เลยนะคะ ก็คือที่จอดรถบ้านนะคะ ราคาก็คือ สามร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ในส่วนของที่เขามาจอดรถบ้านนะคะ เขาก็จะมีปลั๊กไฟให้ ให้พ่วงใช้นะคะ มีไฟส่องสว่าง และด้านนี้เขาก็มีอ่างล้างจานให้นะคะ ส่วนตัวเลย แล้วก็มีก๊อกน้ำ ตอนนี้นะคะ ฮอกำลัง ตรวจบริเวณรอบๆเขื่อนนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ ประมาณ เอ่อ ตีห้าครึ่งนะคะ ของวันที่ สิบห้า ธันวานะคะ เดี๋ยว เอ่อ อุณหภูมิก็อยู่ราวๆประมาณ สิบเก้า องศาค่ะ ช่วงนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปเก็บบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ แล้วก็ช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้น มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ โอ้ เพื่อนๆคะ ดูสิ น้ำค้างลงเกาะรถเต็มไปหมดเลยค่ะ อากาศเย็นมากเลย มุมนี้นะคะ มุมที่ทุกคนที่มาที่นี่ นิยมถ่ายรูปกันค่ะ ต้องตรงนี้นะคะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายในการกางเต็นท์ณอุทยานแห่งชาติ เขื่อนเขาแหลม
ค่ะ
นะครับ จุดกางเต็นท์คือป้อมปี่นะครับผมที่เรามากางกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่ามีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างนะครับผม
อาค่ะ
เราเริ่มต้นจาก เราเสียค่าผ่านด่านมาก่อนเลยนะครับ
ใช่ ๆ
เสียค่ารถเข้ามานะครับคันละสามสิบบาท
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
ดูนี่ คันละสามสิบบาทนะครับ แล้วก็เสียค่าเข้ามาอีกคนละสี่สิบบาทนะครับผม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มาเสียค่ากางเต็นท์อีกคนละสามสิบบาทนะครับผม
ค่ะ
ครับผม รวมรวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่เลย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ที่เราเสียไปนะคะ
ครับผมรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงลานกางเต็นท์กันนะครับผม ลานกางเต็นท์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองจุดใหญ่ๆนะครับผม จุดที่หนึ่งก็คือจุดที่ลานฮอจอดนะครับผมสามารถไปกางเต็นท์ได้ นะครับผมเป็นจุดส่วนตัวนิดหนึ่งจะเงียบๆและจุดที่สองก็คือตัว ลานกางเต็นท์ของของป้อมปี่เองเลยนะครับจุดเนี้ยคนนิยมมากางเต็นท์ในจุดนี้มากนะครับเพราะจะมีจุดชมวิวนะครับลานกางเต็นท์จะแบ่งออกเป็นเป็น step step ขึ้นไป นะครับ แล้วก็เป็นแล้วแต่ว่าใครจะมาเลือกแบบไหนชอบแบบไหนมีชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างติดกับริมน้ำเลยนะครับผม
ค่ะ
นะครับ ในส่วนเรื่องของอาหารการกินนะครับใครที่ไม่ได้เตรียมอาหารมานะครับที่นี่เขามีขายนะครับผม
ค่ะ
นะครับมี ร้านอาหาร นะครับ
มีร้านสวัสดิการ
ครับผมนะครับ
เล็ก ๆ ค่ะ
ขาดเหลืออะไรก็
ค่ะ ไปสอบถามได้
มาแวะ สอบถามได้บางอย่างก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางอย่างก็ไม่มี
ค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวนะคะ ร้านเขาจะเปิด แปดโมงเช้า ปิด หกโมงเย็นค่ะ
ครับผมตามนั้นนะครับแล้วผม
ค่ะ
แล้วมีจุด จุดชมวิวนะครับประมาณ สองถึงสาม จุด นะครับจุดสวยๆเลยเหมาะสำหรับมาถ่ายรูป ที่เป็นไฮไลท์นะครับผมเขาจะมีป้ายบอกเลยว่าจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่
นะครับผม ก็คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะมันแสงจะทอดยาวมา
ถ่ายรูปสวยจริง
ใส่รูปสวยมากนะครับผม
ๆเลย ค่ะ
นะครับและจุดช่วงเช้าด้วยนะ
ใช่ ตอนช่วงเช้าก็สวย
ช่วงเช้าก็สวย นะครับผมเราจะมีอะไรเสริมอีกไหม
ก็ตรง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงช่วง ท อ่า ระหว่างเดินจากจุดชมวิวตรงเนี้ยนะคะ ป ข้ามไปฟากนู้นจะมีสะพานค่ะ
จะเป็นสะพานแขวนอืม
สะพานแขวน ถ่ายรูปสวยเลยค่ะตรงนั้นแล้วก็บรรยากาศดี
อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะครับผมในส่วนโซนของบ้านพักที่นี่เขาก็มีนะครับ แล้วก็มีเต็นท์สำหรับจะมีให้เช่า
ค่ะ
นะครับโซนของบ้านพักราคาเต็นท์ยังไงก็ลองสอบถามกันอีกทีแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทริปนี้ เราก็ขอจบกันตรงนี้ดีกว่า
ใช่ ทั้งหมดเนี่ยเราได้ทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับ นะครับ
ก็ เอ่อ ถ้ามันขาดตกบกพร่องยังไงเนี่ย เราก็ เอ่อ ทำสุดความสามารถแล้วค่ะ <chuckles>
แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผม
ค่ะเดี๋ยวติดตามเราได้ทริปหน้านะคะ ช่วงนี้โควิดจบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอ่อโควิดยังไม่จบ แต่โควิดค่อยๆซาลงแล้ว เราฉีดยาครบสองเข็มแล้วเนาะ เราก็ออกมาท่องเที่ยวได้ค่ะ แต่เที่ยวก็ระมัดระวังนิดนึงค่ะ ใส่แมส ล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ เว้นระยะห่างตามที่รัฐบาลบอกมาเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผม
เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะ น้ำตกจกกระดิ่งค่ะ